สบายดีเพื่อนๆที่เคารพรักฮักแพงเบิดสุผู้สุคน ลุงป้าน้าอา กราบสบายดีแล้วก็กราบสวัสดีเนาะ บรรยากาศอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อ อยู่ตามทุ่งตามท่า เมื่อคืนนี้ฝนตก ออกมาดำนาโคกพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
เปียกเลย เขาเปียกเขาหลินเลยเจอเขาเรามากระจวก
สมุนเพิ่นพากัน พื้น น้ำหลายมีน้ำหลายในไร่นา พากันเล่นน้ำ ข้อยเชื่อว่าหลายคนคือสิ เคยผ่านจุดนี้มาก่อนเนาะ บางคนเพิ่นว่าโอ้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วคิดฮอดบ้านเด้เพิ่นว่า บ่เลยก็เก็บภาพบรรยากาศในตามทุ่งไร่ทุ่งนาให้เบิ่งเนาะ
พ่อเห็นเขียด
นี่ เขียด เขียดเด้อว่านั่นนี่
เขียดเด้อ
สบายดี
สบายแหละ
สบายดีคุณป้าคุณลุง
สบายดีคุณป้าคุณลุง
มาพบกับบ่าวจันอีกแล้วมื้อนี้
ป้ากับน้องกันต่อจันนี่เด้อ
บ่าวจันอยู่ไร่อยู่นามื้อนี้ น่า ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี้หลังจากที่ว่าฝนตกแล้วก็ได้ พากันออกมาดำนา ยังบ่ทันแล้วไร่แล้วนา ดำนาโคกมื้อนี้บรรยากาศ ก็ สิแดดๆครึ้มๆเนาะ พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ความสุข ของลูกๆหลานๆเนาะ เห็นแล้วคิดฮอดตอนยังน้อยคือกัน หรือว่าหลายคนก็คือสิ เคยเล่นอัน น้ำนำ ไร่นำนานำ ห้วยนำหนองแบบนี้เนาะ ขอบใจเด้อ คุณป้าคุณลุงที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ จั่งใดก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้เด้อ ทางช่อง YouTube บ่าวเล้ชาแน้ว ขอขอบอกขอบใจเนาะ
บ้านนามีข้าวมีปลา บ้านนามีข้าวมีปลา แม้เช็ดน้ำมุงหญ้า ลมพัดเย็นสบาย เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา แสนมีเกียรติเลิศล้น ได้ประกอบผลสู่ชาติดังหวัง มีควายเป็นเพื่อนพลัง มีควายละเป็นเพื่อนพลัง